เมื่อมีทีมลงบอสงูด้วยมากาเร็ตแดงก็ต้องมีทีมสำหรับคนไม่มีมากาเร็ตแดงด้วยใช่ไหม รอบนี้เราเลยมาใช้เป็นเฟย่าแดง มาเอล แล้วก็มากาเร็ตฟ้า แล้วก็เบ็ดแดง แอล อาร์ นั่นเองนะฮะ การเล่นนั้นจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเรามาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับในครั้งนี้นะฮะ อุปกรณ์ยังเหมือนเดิมนะฮะ เนื่องจากเบ็ดเราไม่ได้สลักเป็นโจมตีแล้วก็ crit damage เราเลยให้มากาเร็ตฟ้านั้นใส่เป็นเซตเลือดป้องกันเหมือนเบ็ดแดง แอล อาร์ นั่นเองนะฮะ การเล่นนั้นจะไม่แตกต่างกันมาก เพียงแต่ว่าด้าน status แล้วก็ด้าน damage นั้นจะแตกต่างกันนะฮะ แล้วก็ การถอนตั้งท่าจะน้อยลงจะมีแค่ ulti ของมาเอล ตีเดี่ยวของเสือนะฮะ เพราะว่า จะขาดในด้านของการ์ดถอนตั้งท่าเดี่ยวของมากาเร็ตแดงไป แต่ที่เราได้กลับมาคืออะไร เหมือนเหมือนไม่ได้อะไรกลับมาเลย เหมือนมันเป็นแต่ว่า สามารถใช้ทดแทนกันได้ เพราะว่า มากาเร็ตฟ้านั้นจะมีในด้านของเอกลักษณ์ แล้วก็ buff ที่มาทดแทนนะฮะ ที่คอยเสริม stat combo กับเบ็ดแดง แอล อาร์ ขึ้นไปอีกนะฮะ งั้นก็ดูกันไปยาวๆเลยนะฮะ อ้อ ลืมบอกไปว่า เห็นภาพไหม ภาพที่เราแปะนั้นเป็นการที่เราเนี่ย ทำตัวละครที่ประสานคาเมเอลแดงให้เลือดน้อยที่สุด ทำไมต้องเลือดน้อยที่สุด เพราะว่าต้องการให้บอสเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการมาเล็ง skill เดี่ยวใส่ตัวที่เลือดน้อยที่สุด ตัวที่ประสานคาเมเอลแดงนั่นเองนะฮะ นอกจากจะใช้การฟื้นฟูแล้วเนี่ยยังเป็นการลด damage จากตัวที่เป็นตัว damage ของเราด้วยนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันไปยาวๆได้เลยนะฮะ
やはりこの器は上物だ。
面倒だわ。
これも太陽の導きでしょうか。
光あれ。
อ่าและแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับคนที่ถามหาทีม Full Angel ลงบอสงูโดยที่ไม่มีมากาเร็ตสีแดงนะฮะเป็นไงกันบ้างฮะหวังว่า ไม่ยากบอกแล้วว่าเบ็ดแดง แอล อาร์ เนี่ยสามารถแบกได้ทุกคอนเทนต์จริงๆถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยมากาเร็ตสีแดงนั้นจะทำให้เราลงบอสงูง่ายขึ้นแต่ถ้าเราเห็นว่าคลิปที่แล้วที่เราลงไปเนี่ยมากาเร็ตแดงคู่กับเบ็ด แอล อาร์ แดงใช่ไหมมันก็จะทำให้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแต่อย่างว่าแหละฮะว่าขอให้ไม่มีมากาเร็ตสีแดงที่เป็นตัวเฉพาะในการลงบอสงูนั้นก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยลงยากขึ้นแต่อย่างใดขอเพียงแค่มีมากาเร็ตสีฟ้าเท่านั้นแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีตัวใดตัวหนึ่งไม่ครบในนี้แต่เรามีเบ็ดแดง แอล อาร์ เนี่ยก็สามารถมาใช้ตัวแทนได้นะฮะเช่นเฟย่าอามีเอลแดงมากาเร็ตฟ้าหรือแดงแล้วก็เบ็ดแดง แอล อาร์ นะฮะไม่มีมาเอลใช้อามีเอลแดงมาแทนได้ทีม boost stat นะฮะทำให้ stat เนี่ยเพิ่มสูงกันทั้งทีมเลยสามารถลงได้นั่นเองนะก็หวังว่าทีมนี้จะเป็นแนวทางไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนนะฮะหลายๆคนเม้นถามกันเยอะมากๆเลยว่าที่ผมไม่มีมากาเร็ตแดงอะครับผมมีแต่มากาเร็ตฟ้าทีมมากาเร็ตฟ้านั้นเล่นเหมือนกับทีมมากาเร็ตแดงไหมและวันนี้เราก็ลงให้ได้เห็นกันแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่สอบถามเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะฮะหวังว่าจะมีความสุขมากๆต้อนรับตู้ Festival Ragnarok ตู้แรกของเกมนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย